สวัสดีครับนักเรียน เจอกันสัปดาห์นี้นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องการประกอบอาหารนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของการจัดอาหารนะครับ เราเคยไปรับประทานอาหารในร้านอาหารนะครับ เมนูที่เขาเสิร์ฟมาให้เราเนี่ย เอ๊ะทำไมมันถึงได้น่ารับประทานอย่างนี้ เขามีวิธีการหรือหลักในการจัดยังไง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ
การจัดอาหารอย่างไรให้น่ารับประทาน จะมีหลักการจัดอยู่ เราลองเข้าเรื่องเลยนะครับ ใครมีหนังสือเปิดตามได้นะครับ การเลือกใช้ภาชนะที่เหมาะสม เช่นถ้าเราทำข้าวผัด เราควรเลือกใช้ภาชนะใส่อะไรนะครับข้าวผัดใส่ไส้กรอกใส่ไข่ ใส่ภาชนะอย่างไร ควรจัดวางอย่างไร ให้เหมาะสม เข้ากับขนาดของภาชนะนะครับ ปริมาณข้าวที่เราผัด หากมีเครื่องปรุงควรแยกแบบไหน แยกใส่ถ้วยหรือแยกใส่อะไรนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ เพิ่มสีสันของอาหารให้น่ารับประทาน เช่นการวางนะครับ การเลือกใช้ภาชนะในการจัดอาหารก็สำคัญนะครับ เช่น ต้มเลือดหมูอาหารประเภทน้ำควรจัดใส่ชามนะครับ ไข่เจียวเป็นประเภททอดควรจัดใส่จานที่ไม่ลึกนะครับ น้ำจิ้มควรจัดใส่ถ้วยนะครับ ผลไม้ควรล้างให้สะอาดแล้ว ปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นๆใส่จานนะครับ เรามาดูคลิป เพื่อที่เราจะทำความเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการจัดอาหาร หลักการจัดอาหาร เทคนิคการจัดอาหารให้สวยงามครับ เรามาเริ่มด้วยเทคนิคการจัดอาหารให้สวยงามนะครับ ดูวัตถุรอบๆนะครับ ดอกไม้ องค์ประกอบสำคัญนะครับ อันนี้ หรืออาจจะไม่ใช้ดอกไม้อาจจะใช้อื่น การจัดวางในจานควรจะเป็นดอกไม้ที่สามารถรับประทานได้ด้วยนะครับ จะมีประโยชน์ สวยไหมครับ เนื้อกระดอกอัญชัน จบเป็นที่เรียบร้อย นะครับ
เรามาดูตัวอย่างนะครับการ จัดอาหารนะครับ อันนี้เป็นอาหารประเภทแกงนะครับ แล้วก็ตักใส่ชาม โดยใช้ชามที่มีสีขาวนะครับทำให้สีสันของอาหารนะ โดดเด่นขึ้น แล้วก็ไม่ตักในปริมาณที่มาก เกินไปนะครับ นี่ก็ใช้ศิลปะโดยใช้ซอสนะครับ ช่วยตกแต่งอาหาร แล้วก็การจัดวางของตกแต่งนะครับ ใช้ใบไม้ ให้ดูน่ารับประทานนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการใช้ แตงกวานะครับ ตกแต่งให้ จานสวยงาม รวมถึงการวางไข่ดาว การวาง กับข้าวนะครับ ที่ไม่มากจนเกินไปนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการใช้ ศิลปะในการตกแต่งให้อาหารสวยงามนะครับ ใช้ ผักนะครับ ตกแต่งจานชามให้ดูน่ารับประทานนะครับ นี่อันนี้ใช้ใบตองแล้วก็ซอสนะครับ สร้างสีสันให้อาหารเนี่ยดูโดดเด่นน่ารับประทานขึ้นมา ในการเลือกใช้ภาชนะในการจัดอาหารนะครับ เครื่องจิ้มต่างๆเนี่ยเราควรจัดน้ำพริกใส่ถ้วยก้นลึกนะครับ จัดวางในจานแบน ใบใหญ่หรือจานหลุม จัดผัก แกล้มให้เรียบร้อยเป็น หมู่หมู่นะครับ อาหารประเภทน้ำควรใส่ชามนะครับ ตักไม่มากจนล้น หรือไม่น้อยจนเกินไปนะครับ อาหารประเภทผัดก็จัดใส่จานแบนๆหรือชามก้นตื้น โดยเลือกจานที่มีขนาดที่มันเหมาะสมกับอาหารของเรา ผลไม้ควรล้างให้สะอาด เมื่อล้างเสร็จแล้วบางชนิดเราต้องปอกเปลือก แล้วหั่นเป็นชิ้นพอประมาณจัดใส่จานนะครับ เช่น พวกสับปะรดนะครับ หรือแตงโม นะครับ ให้มันดูน่ารับประทาน เพราะฉะนั้นจากที่เราเรียนมาครูคิดว่านักเรียนน่าจะมี ความเข้าใจและสามารถที่จะไปจัด อาหารให้มันน่ารับประทานสำหรับเสิร์ฟสมาชิกในครอบครัวได้นะครับ ท้ายนี้นะครับครูอยากจะฝากใบงานให้เรียนนิดนึงนะครับ ไม่ยากเกินไปนะครับ ให้เราเนี่ยวาดภาพอาหารหรือจะติดภาพอาหารที่เรียนสนใจมาหนึ่งอย่างนะครับ จากนั้นก็อธิบายถึงการจัดอาหารประเภทนี้ นะครับ ให้มันน่ารับประทานทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เอาไปทำดูแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะครับ เจอกันในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ